ทำแบบนี้กลางสตูดิโอ รู้เลยลูกแฝดเลี้ยงมาอย่างดี วินาทีหนุ่มกรรชัย เจอหน้าน้องอัยวาและน้องอัญญา ลูกสาวฝาแฝดของบีมกวี ทำสิ่งนี้ใส่ถึงขั้นหลงหนักมาก เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่ฮอตสุดๆในตอนนี้เลยก็ว่าได้ สำหรับครอบครัวของบีมกวี และภรรยาคนสวย ออย อภิพร และหลังมีลูกแฝดน้องพีและน้องที และตอนนี้ยังมีสองสาวฝาแฝดมาเสริมทัพความน่ารัก อย่างน้องอัยวาและน้องอัญญา น่ารักสุดๆ ล่าสุดบีมกวีพาภรรยา และลูกๆทั้งสี่คนไปรายการสามแซ่บ ซึ่งงานนี้เลยได้เจอกับพิธีกรหนุ่มกรรชัยงานนี้เลยได้เห็นโมเมนต์น่ารักของลุงหนุ่มและหลานแฝด โดยต้องบอกเลยว่าลุงหนุ่มนั้นเอ็นดูหลานฝาแฝดหนักมาก โดยเฉพาะน้องอัยวา-น้องอัญญา ที่พยายามเข้าไปหยอกล้อเล่นกับฝาแฝดหญิง แต่ดูเหมือนว่าทั้งสองคนจะยังไม่ชิน มองตาปริบๆ พอลุงหนุ่มขออุ้มน้องอัยวาก็ร้องลั่นเลยทีเดียว ลุงหนุ่มเลยได้หันไปขออุ้มน้องอัญญาที่ยอมให้อุ้มแต่โดยดี แต่ก็ทำหน้างงอย่างเล็กน้อยว่าแต่จะน่ารักขนาดไหนนั้น ตามไปชมภาพกันเลยค่ะ